พระโสดาบัน7องค์ คำว่าโสดาบัน แปลว่าไม่กลับคืนข้างหลัง ดังสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ ธรรมดาว่าน้ำมีแต่มุ่งไปข้างหน้า ไม่ไหลกลับหลัง ข้างหลังของเทวดา มนุษย์ และพรหม คืออบายภูมิสี่ หมายความว่า พระโสดาบันเป็นผู้ไม่ไปสู่อบายภูมิสี่ พระอริยบุคคลขั้นโสดาบันนี้มี7ประเภท คือ 1. เอกพีชีโสดาบัน บรรลุเป็นพระโสดาบันในชาตินี้ และชาติหน้าก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ 2. โกลังโกละโสดาบัน บรรลุเป็นพระโสดาบันในชาตินี้ แล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม อย่างใดอย่างหนึ่งอีก3ชาติ ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ 3. สัตตขัตตุปรมะโสดาบัน บรรลุเป็นพระโสดาบันในชาตินี้ แล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมอีก7ชาติ จึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ รวมกับพระสัทธาโสดาบันอีก4องค์ คือผู้ได้ยินข่าว ผู้ได้เห็นรูป ผู้ได้ยินเสียง และผู้ได้ฟังและได้เห็น พระโสดาบัน4ประเภทนี้ เมื่อได้ยิน ได้เห็น หรือได้ฟังแล้ว ก็ใช้ศรัทธาตัดวิจิกิจฉา อัตตาก็ดับลงพร้อมกัน ผู้ได้ยินข่าว เช่นนางกาลีเป็นต้น เพียงได้ยินข่าวพระพุทธองค์ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ผู้ได้เห็นพระรูป เช่น พระราชามหากัปปินะ พร้อมเสนาอำมาตย์บริวาร 2,000 เพียงแต่ได้เห็นพระพุทธองค์ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ผู้ได้ยินเสียง เช่นมิคาระเศรษฐี พ่อสามีของนางวิสาขา ได้ยินเสียงพระพุทธองค์ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ผู้ได้ฟังและได้เห็น เช่น พระสารีบุตร ได้เห็นพระอัสสชิเถระ และได้ฟังธรรม ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันประเภทนี้มีมากมาย เช่น นางวิสาขาและอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น พระอริยเจ้า4องค์ดังกล่าวมานี้ เรียกว่า สัทธาโสดาบัน การที่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วจึงบรรลุธรรม เรียกว่า ทัศนะโสดาบัน หรือวิปัสสนาโสดาบัน โดยใช้สัมมาทิฏฐิ ความเห็นอันถูกต้อง คือเห็นจิตที่ทุกข์อยู่และเห็นเวทนาที่ทุกข์อยู่ แล้วใช้สัมมาสังกัปปะ พิจารณาวางอัตตา คำว่าวางอัตตา คือการคิดพิจารณาว่าเป็นอนัตตา มิใช่ของตน คำว่าหา เห็น ตัด ถึง หมายความว่า หา คือใช้สัมมาสังกัปปะพิจารณาว่าเป็นอนัตตา มิใช่ของตน เห็น คือใช้สัมมาทิฏฐิเห็นสภาวะปรมัตถ์อยู่ ซึ่งมิใช่สัตว์ บุคคล มิใช่เทวดาหรือมนุษย์ เป็นเพียงรูปธาตุนามธาตุ ตัด คือธรรมที่เห็นสภาวะรูปนามอยู่อย่างนี้นั้น เป็นโอปนยิกธรรม คืออนุโลมญาณ สัจจานุโลมญาณ นำเอาธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ยื่นส่งให้มรรค มรรครับเอาแล้ว ก็ตัดกิเลส คืออัตตทิฏฐิ วิจิกิจฉาเป็นต้น ให้ขาดไป ถึง คือเมื่ออัตตทิฏฐิวิจิกิจฉาถูกตัดขาดตกไปแล้ว ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน เรียกว่าถึงนิโรธหรือนิพพานนั่นเอง